ฟังและโปรดด้วยลูกใช้ใช้ไปในการโปรดด้วยดีีสิ่งที่ฟังก็คือทุกอย่างของสังฆวัตดิ์อย่างไม่ดีนะสิ่งที่ฟังก็คือทุกสิ่งทุกอย่างของสองฆวัตให้เป็นสิ่งเดียวกับสังะวัตดสิ่งที่ฟังอ่ะให้เป็นสิ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างอเไม่ใช่เอาใส่ตัวเองนะมันไม่ใช่การเอาลูก สิ่งที่ฟังมันไม่ใช่การเอาใส่ตัวเองลูกแต่มันคือท่นเป็นสิ่งเดียวไปสองประวัติ้วยกันดีทุกทุกประโยคที่สรุปให้เนี่ยให้อไปให้ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เอาใส่ตัวเองท่าใส่ตัวเองเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันตันมันไม่มีแค่ประโยชน์ตนแต่ไม่เกิดประโยชน์ท่านดีดีท่ดีนะ ทุกอย่างไม่ใช่การเอาลูกตระการนะคงฝ่ายลวสุดเลยก่อนี่กี่กี่องค์พุทธะก็เหมือนกันที่ให้มาเนี่ยก็คือให้อไปให้ไม่มีนิพานเอานิพานไม่มีลดนิบบานเลยนิานลดพ้นลดพ้นไม่มีลูกไม่มีหรอกเพราะว่าถ้ามันเอาแล้วมันไม่หลุดถ้ามันเอามันก็ไม่พ้นถ้ามันเอามันก็ไม่นิพาน แต่นั่นที่หลุดช่วยเนี่ยก็ให้อาไปหลุดช่วยที่พ้นช่วยก็ให้ไปพ้นช่วยไม่ใช่เอาไปใส่ตัวใครตัวมันไม่ใช่เลยมันคือสังสวัสดท่านจบให้กับสังสวัตท่านจบให้กับทุกคนท่านจบให้กับสังสวัสดแต่นั้นไม่มีใครเอาไปใส่ตัวเองได้เพราะว่าท่านให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ลูก ถ้ามันเอาได้เนี่ยมันยึดได้เนี่ยมันก็ไม่หลุดไม่พ้นมันก็ยึดอยู่นั่นแหละที่ท่านหลดช่วยเนี่ยใครช่วยหลดช่วยเนี่ยเรียกว่าให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ให้ในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาลูกก็ต้องไปให้ต่อดีๆนะไม่ใช่ระบบสติเอาสติสมาธิเอาสมาธิไม่ใช่นะไม่ใช่ระบบนิ่งเอานิ่งเฉยเอาเฉยไม่ใช่ ไม่ใช่ระบบสงบเอาสงบก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันลูกอืมทุกอย่างเนี่ยลูกต้องสรุปดีๆไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่างคือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองมันต้องเลยความสงบไปแล้วลูกทุกอย่างคือไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง วางก็วางตัววางเองนั่นแหละไม่ต้องไปวางอะไรหรอกถ้าไปวางนั่นวางนี่เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวทะเลาะกันประการแรกเราจะทะเลาะในตัวเองเดี๋ยวก็จะบ่นวางได้วางไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไอตัวไปคเคยวางแล้วมีปัญหาเออมันมีตัวนั้นมันต้องวางตัววางเองเท่านั้นลูก ไม่ใช่เอาตัวไปวางอะไรวางโต๊วางเองเลยปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเองนั่นแหละมันจึงจะหมดตัวปัญหาแล้วไม่ทะเลาะกับตัวเองไม่ทะเลาะกับใครไม่มีสภาพขัดแย้งในตัวเองมันก็จะไม่มีไม่มีสภาพขัดแย้งกับอะไร ฟังดีๆนะลูกนะฟังในสิ่งที่สั้นหมดสั้นฟังในสิ่งที่จบตัวจบเองแล้วลูกก็ใช้สิ่งเหล่านี้นุสติไปในสังฆวัตนุสติไปในสรรพสิ่งคำว่าวางตัววางเองของลูกนี่ก็คือทุกอย่างวางตัววางเองทุกอย่างทุกอย่างวางตัววางเอง นั่นแหลุสติที่มันเสถียรไปกับสังสวัสเสถียรไปกับสสิ่งอย่างนี้เขาเรียกว่านิพานโปรสัตว์นิพานโปรสังสวัสนิพนเยลูกสรุปดีๆนะ พรค่านิยมมันเยอะเลยลูกตัวตั้งเอาเจริญเอาปฏิบัติเอารู้เอาเห็นเอาเข้าใจเอาสติก็เอาปัญญาก็จะเอาค่านิยมมันเป็นโมหะเป็นตัณหาเป็นอุปทานไปเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอามันมีแต่ค่านิยมกันเต็มโลกไปหมดวันนี้ แต่นั้นมันจะเยอะไงลูกเหมือนเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยต้องแบบต้องเรียกว่าต้องสละตัวสละเองกันเลยละตัวละเองกันเลยไม่ตัวไม่เองกันเลยหนึ่งตัวเองก็ไม่ต้องเอาตัวเองเป็นประมาณแล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรเป็นประมาณตัวเองว่าเองก็ไม่ต้องเอาเป็นประมาณคนอื่นก็ไม่ต้องเอาเป็นประมาณ เพราะถ้าเอามันก็จะหลงตามไปเอาตัวเองก็หลงตามตัวเองเอาคนอื่นก็หลงตามคนอื่นแต่นั้นลูกก็ต้องสรุปดีๆทุกอย่างก็ให้ยุติตัวยุติเองนั่นแหละไม่ตัวไม่เองนั่นแหละลูกตัวเองก็ไม่ต้องตามตัวเองสัมภสิงก็ไม่ต้องตามสมภสิงทุกอย่างก็ไม่ตัวไม่เองเลยยุติตัวยุติเองอย่างเนี้ยจบ แล้วก็เปิดรูปปตามเหมือนเดิมลอกในให้มันสถียนกันให้มันสถียนกันเหมือนเดิมเดี๋ยวนนภาพมันจะดับล้างว่างล้างไปได้กันเองมันไม่มีอะไรเยอะเลยที่มันมีเยอะก็เพราะหมวแต่ไปหลงปรุงแต่งเอาทําเอาปฏิบัติเอาตัวเอามันเยอะมันก็เลยเยอะตัวเอามันเยอะมันก็เลยเยอะ ว่างไม่ใช่การเอานิพานก็ไม่ใช่การเอานิพานพอเราไปใช้การเอานิพานมันก็เลยกลายเป็ตัวเอาของตัวเองมันเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลยนิพานก็ไม่ใช่การเอาในนิพานวางก็ไม่ใช่การเอาวางถ้าวางเอาวางมันก็วางไม่จริงมันก็ไม่ว่าง วางก็ไม่ใช่การเอาวางปล่อยก็ไม่ใช่การเอาปล่อยแต่นั้นจึงให้ปล่อยตัวปล่อยเองวางตัววางเองถลาวละตัวละเองอย่าให้มันเลยไปไหนนะอย่าให้มันเลยไปอะไรบอกว่าละตัวละเองมันก็ละตัวมันเองในละเรียบร้อยแล้ว ต ừ bỏ bản thân trong ิ้น็ตัวเรื่อละตัวมันเองในละตัวบ่อตัวละตัวละเองในละเรียบร้อยเลยไม่ใช่ตัวเป็นละเป็นละเป็นละไปคอยละนั่นไงนี่ละโน่นมันมีแต่ตัวไงตัวตัวซ้อนกันละ แต่นั้นให้ย้อนกลับมาละตัวละเองไม่ก็ไม่ตัวไม่เองแล้วมันจะหมดตัวค่อยละหมดตัวค่อยไหมมันจะหมดอืมนั่นแหละทีนี้ตาหูที่มันเปิดอยู่เงี้ยของลูกมันก็จะเป็นการโปรดไปเองอนุภาพมจะดับล้างว่างล้างไปด้วยกันเองไม่นอกเหนือไปจากนี้เลย เอลาตัวละเองเนี่ยมันเป็นทั้งหมดของศีลทุกข้อเลยจำไว้นะไม่ตัวไม่เองก็เหมือนกันละตัวละเองก็เหมือนกันทุกอย่างมันคือศีลศีลที่ไม่ใช่อะไรในศีล สินที่ไม่ใช่อะไรในสินทุกอย่างก็ละตัวละเองละตัวละเองนี่มันก็เป็นทั้งหมดของสติสติที่นิตตัด สติที่ไม่ใช่อะไรในสติสติที่ไม่ใช่การเอาซ้อนสติสติตัดสติเองรว่าสติชนิดตัดไอ้ละตัวละเองเนี่ยมันเป็นทั้งหมดของสติชนิดตัดฟังดีดีนะฟังดีดไม่ใช่สติที่ไปเจริญกันเอาเย็นเดินนั่งนอนผู้เกียจเคลื่นไหวแบบไปเจริญรู้เอาเจริญเห็นเอาเจริญสิเอาไอ้นั่นมันเป็นโลกิยะเป็นสังสวัสดิ์หมด ใชมันจบมันต้องตัดตัวตัดเองนั่นแหละไม่ตัวไม่เองอย่างเงี้ยลู้เรื่อยอย่ามันเลยอย่ามันยาวห้มันสั้นหมดสั้นเรื่อยต่อไปจะได้ไม่ต้องเป็นลักษณะไปรักษาสติไปเจริญสติไปรักษาสินสินที่ไม่แช่อะไรในสินนั่นแหละ ถ้าศีลยังอะไรในศีลมันก็ไม่ใช่ศีลจริงมันยังอุปทานซ้อนศีลอยู่มันมีตัวเข้าไปยึดซ้อนอยู่ทุกอย่างละตัวละเองมันก็เป็นสติชนิดตัดในสติเอง ไม่ใช่สติชนิดอะไรในสติใช่เป็นปัญญาชนิดที่ตัดตัวปัญญาเองมันไม่ใช่อะไรในปัญญาอย่างนี้มันจบไม่ต้องอ้อมไม่ต้องเสียเวลาอ้อมตรงล้างตรงเองตรงจบตรงเองตรงไม่เอาตรงเองไม่ต้องเสียเวลาอ้อมเลยนะนั้นลูกก็ฟังสั้นๆแต่อย่าไปคิดเองอย่าไปตีความเองนะ แต่ไปคิดเองตีความเองไปคิดต่อตีความต่อมันจะกลายเป็นทิฏฐิของเราปรุงแต่งเพิ่มเติมเข้าไปแล้วทีนนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆท่านให้ในสิ่งที่จบตัวจบเองเราก็แค่ฟังฟังแล้วมันก็ตามนั้นแหละและให้ใช้กับสังฆวัสดเท่านั้นพออย่าไปตีความเพิ่มอีกเพราะสิ่งที่การกลองให้เนี่ยคือมันสั้นหมดสั้นแล้วไง เออสั้นมีเหลือสั้นแล้วสั้นหมดสั้นแล้วสั้นไม่เอาไม่กระทั่งสั้นเองแล้วมันเลยหมดหมดจบแต่ถ้าเราไปตีความต่อไปเพิ่มไปเติมที่ตีตัวเองเข้าไปมันก็กลายเป็นงอกเลยเออมันกลายเป็นมันกลายเป็นว่าความปรุงแต่งของตัวเองมันซ้อนเข้าไปแล้วมันจะพาวนฟังแล้วก็ นุสติแล้วลึกขึ้นมาเตือนตักเรื่อยๆเนาะมานี้ลูกไม่มีอะไรยุ่งยากส่วนการเทน้ําลูกก็เทไปโปรดสังสวัสดิ์ทำทำไปสองฝ่ามือหรือฝ่ามือเดียวแบให้กับสังสวัสดิ์ไปส่งบารมีออกไปก็ลูกก็ทําไปโปรดใส่ดีทั้งนั้น ตัวเองมันก็ไม่มีอะไรน่าเอาในตัวเองหรืลูกของเสื่อมในตัวเองเกิดเกลียดตายเนาะเอาไม่ได้อยู่แล้วให้มาชั่วคราวมันก็ชั่วคราวลูกก็ใช้สิ่งที่ชั่วคราวนี้ให้เป็นประโยชน์ใช้สิ่งที่ชั่วคราวเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่สว่างสวยสู่สัมมาวีิรคลายช่วยหลุดช่วยจบช่วยไปด้วยกันทีนี้ อย่าให้เป็นชั่วคราแบบทิ้งไปเฉยๆเกิดแก่เจ็บตายทิ้งสิ้งแล้วเบุ่ดอามีส่วนนะลูกนะมีส่วนในการปวดสัตว์จบหมดเลยเพราเวลาปวดสัตว์ท่านใช้ทุกอย่างโปดนะใช้วาสนาบารมีโปรใช้นิโรดนิพพานจปได้มีกำลังในการจบช่วยสัตวัรบ้าง พาเขาเทน้ำบ่อยๆตั้งแต่เด็กนั่นแหละดีลเดี๋ยวพอจิตเขารู้จักให้ไปเรื่อยๆต่อสังสวัสด์เนี่ยมันมันหลุดพ้นเขาเองเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรก็อย่าเลี้ยงแค่ป้อนข้าวป้อนน้ำเลเลี้ยงจิตวิญญาณใ้เขาดีๆ พาจิตเขาปเปิดดีๆนะสู่การให้ในโลกธกาตุสองสวัสดีๆโซ่โซ่สียงโซ่โละอืม,อม,อม